แฟนกุนขแมร์ปวดใจไอโก้กลับไปซบมวยไทยหากินที่บ้านเกิดไหนบอกเหม็นว่าจะไปเผยแพร่มวยเนรคุณ งานนี้ชาวไทยรุมแหกถึงบราซิลกันเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวข้างบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยวันนี้เป็นเรื่องของข้างบ้านด้านติดกำแพงกับวงการมวยเนรคุณกุนขแมร์และกุนขแมร์ฮีโร่อย่างไอโก้หรือแสนเชี่ยวชาญการเนรคุณ นักมวยจอมตอแหลสัญชาติเขมรเชื้อสายบราซิลคนนั้นแหละครับ สำหรับไอ้นี่ก็ถือว่าห่างหายไปจากหน้าสื่อนานพอสมควรนะครับจะมีให้เห็นบ้างก็แค่โผล่มาทักทายชาวเขมรเพื่อเป็นการรักษาฐานเสียงไว้ขอเงินและโปรโมทเว็บพนันบ้างเท่านั้นหลังจากที่มันไปตกอับที่เขมรเพราะการขอทานออนไลน์เนี่ยมันสร้างรายได้ไม่พอรับประทานนะครับจนต้องขายทรัพย์สินรวมทั้งยิมมวยเนรคุณที่คนเขมรนั้นบริจาคทุนให้สร้างก่อนจะเจ๊งแบบไม่เป็นท่าแล้วหนีกลับไปบ้านเกิด โดยก่อนไปนะครับยังไม่วายหยอดคำหวานขายฝันให้คนเขมรว่าเป็นการไปเพื่อเผยแพร่มวยเนรคุณกุนขแมร์ให้เป็นที่รู้จักอย่างดินแดนละตินอเมริกา แต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับเพราะแฟนๆจากดินแดนหลังกำแพงมันมีให้แค่กำลังใจซึ่งมันเอาไปซื้ออะไรกินไม่ได้ ล่าสุดจึงมีภาพปรากฏออกมาบนโลกออนไลน์ว่าไอโก้มันแอบไปรับงานเป็นเทรนเนอร์ในยิมมวยไทยที่ประเทศบราซิล ที่บอกว่ามันไปแอบรับงานนี้ก็คือตรงตัวนะครับเพราะว่ามันไม่บอกคนเขมรและหวังให้คนเขมรคิดว่ามันกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อมวยเนรคุณ แต่ความลับมันไม่มีอยู่บนโลกออนไลน์หรอกครับดังนั้นเมื่อมันทำอะไรแบบนี้ย่อมจะมีคนเห็นและเมื่อแฟนๆมวยไทยเป็นผู้พบเห็นก็ไม่ปล่อยให้มันกลับมาอาศัยชื่อมวยไทยที่มันเคยเนรคุณไว้เอามาหากินได้อย่างแน่นอนดังนั้นเรื่องความลับที่ไอโก้อยากปิดบังเขมรก็เลยโดนแหกตามไปด้วยครับ เรามาเริ่มกันที่ยิมมวยไทยในบราซิลก่อนนะครับเขาได้ออกมาโพสต์ประมาณว่ายินดีต้อนรับโค้ชคนใหม่ที่เคยเป็นแชมป์มวยไทยนู่นนี่นั่นเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาเรียนนะครับชาวเน็ตไทยก็เลยเข้าไปแฉเลยว่า นักมวยเนรคุณมวยไทยคุณอย่าเอามวยไทยมาอ้างเพื่อหากินเลยรู้จักอายฟ้าดินบ้างทีอาโก้แห่งกุนขแมร์มวยไทยไม่ต้อนรับคุณใครก็ตามอย่าหลงผิดไปเรียนกับเขาถ้าคุณคิดจะเรียนมวยไทยเพราะคนไทยไม่ยอมรับว่าทีอาโก้คือนักมวยไทยแต่เป็นกุนขแมร์ หรืออีกท่านหนึ่งก็เข้ามาบอกว่าเขาคนนี้มีสัญชาติกัมพูชาประเทศกัมพูชาได้ลอกเลียนแบบมวยไทยทั้งกติกาและการแต่งกายแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่ เขาโกหกคุณเขาคือของปลอม หรืออีกท่านก็เข้ามาบอกว่าทิอาโก้คือคนที่น่ารังเกียจและยิมของคุณกำลังจะตกต่ำลงถ้าคุณยังเกี่ยวข้องกับคนนี้เราคนไทยรู้สึกขยะแขยงกับคนคนนี้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์เลยที่พากันเข้ามาแฉความเนรคุณของไอโก้ให้ชาวบราซิลที่จะเข้ามาเรียนมวยไทยในยิมนี้ได้รู้ว่ามันเลวแค่ไหน คราวนี้เราข้ามมาดูฝั่งดินแดนหลังกำแพงกันบ้างครับ ใน Facebook ส่วนตัวของมันเนี่ยที่มันเอาไว้หลอกขอเงินชาวเขมรนั่นแหละครับมันก็เอาคลิปกิจกรรมในยิมมาโพสต์ซึ่งไม่ว่าจะแผนกล้องไปมุมไหนมันก็เจอแต่คำว่ามวยไทยทั้งนั้นเลยก็มันยิมมวยไทยใช่ไหมครับแต่มันก็พยายามจะบอกชาวเขมรว่ามันสอนกุนขแมร์แต่พอชาวไทยมารุมแหกชาวเขมรก็เลยเริ่มจะรู้ตัวกันบ้างแล้วแต่ก็เฉพาะบางคนนะครับ เราลองมาดูคอมเมนต์ชาวเขมรกันบ้างว่าจะบอกว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนแรกบอกว่าเขาเอาป้ายไทยติดไว้ทุกที่แล้วทำไมบอกว่าเป็นเขมรก่อนที่อีกคนจะมาตอบว่าก็ดูที่เสื้อสินะครับอีกคนบอกว่าเป็นธรรมดาเพราะมวยไทยดังกว่าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีคนมาซ้อม อีกคนบอกว่านักมวยต่างชาติคนนี้คือคนเดียวที่รักกุนขแมร์ที่สุดถึงแม้คลิปจะติดธงไทยเพราะถ้าไม่ทำแบบนั้นคนจะมาเรียนน้อยเพราะมวยไทยดังกว่าเราเขายังต้องการรายได้แต่บนเสื้อของเขามีคำว่ากุนขแมร์ชัดเจน อีกคนบอกว่าเปลี่ยนกางเกงของมึงเป็นมวยไทยแล้วก็ออกไปซะนะครับอีกคนบอกว่ากุนขแมร์ทำไมสอนมวยไทย อีกคนบอกว่าไม่เข้าใจแต่กางเกงเนี่ยมาจากประเทศไทยโลโก้ติดผนังก็มาจากยิมมวยไทยมันแปลกๆแล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นคนนี้นะครับเขาเข้ามาบอกคนไทยเอาไว้ว่า แล้วคุณจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะไม่มีมวยไทยอยู่ในโลกมีแต่มวยเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษที่เสียมเอามาจากพวกเขานะครับ บางส่วนก็ยังคงปากดีแบบนี้อยู่และส่วนใหญ่ก็ยังคงไม่รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้วก้มหน้าก้มตาส่งสติกเกอร์ love ๆกันอยู่นะครับแต่ไอ้พวกที่รู้ตัวว่าโดนหลอกแต่ยังพยายามหลอกตัวเองต่อนี่สิครับไม่รู้ว่าจะสงสารหรือสมเพชดี จากที่เมื่อก่อนเนี่ยบอกว่ากุนขแมร์คือ original คือเบอร์หนึ่งของจักรวาลนะครับตอนนี้แค่มีคำว่ากุนขแมร์อยู่บนเสื้อในยิมมวยไทยพวกมันก็เอาแล้วครับ ที่เป็นแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าความเจ็บปวดนี้มันคงจะรุนแรงเกินกว่าใจที่บางกว่าหน้าของชาวเขมรเขาจะรับได้แหละครับเลยหาทางหลอกตัวเองให้สบายใจเอาไว้ก่อน แต่เชื่อเถอะว่าอีกไม่นานความจริงมันจะปรากฏเหมือนกับกรณีของเสร่อจันทร คิดแล้วก็อยากรู้จริงๆนะครับว่าวันที่พวกเขาพากันรู้ว่าโดนไอโก้เนี่ยหลอกให้เคี้ยวหญ้าจะพากันทำหน้ายังไง ส่วนไอโก้นี่มันก็สมชื่อที่ชาวเขมรตั้งให้นะครับ แสนเชี่ยวชาญการเนรคุณ เหมาะสมที่สุดจริงๆ ตอนอยากไปขอทานที่เขมรก็ด่ามวยไทยยังกับไม่เคยใช้มวยไทยทำมาหากิน พอหมดทางจะไปก็กลับมาเกาะมวยไทยกินเหมือนเดิม ราวกับเห็บที่เกาะอยู่บนตัวน้องหมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะคณะผ้าป่าไทยเนี่ยหูตาไวยิ่งกว่านกอินทรีพวกเราจะช่วยกันตามแฉความเร็วของคนพวกนี้ที่ทำกับมวยไทย เพื่อไม่ให้มันมีที่ยืนทำมาหากินภายใต้ชื่อมวยไทยได้อีก ต่อให้พวกนี้มันจะหน้าด้านแค่ไหนก็ตาม เพราะคนเนรคุณครูมวยแบบนี้มันไม่ควรจะมีเกียรติที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นครูมวยไทย ใช่ไหมล่ะครับ ทุกๆคน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการสนับสนุนค่าเหล้าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ